แม่ดักรีวิวสวัสดีค่ะ วันนี้เป็นคิวของแหวน Infinity นะคะ หรือว่าแหวนเลข 8 นั่นเองค่ะ แหวน Infinity มีความหมายทั้งในด้านของความรักแล้วก็ความร่ำรวยโชคดีค่ะ แหวน Infinity ทางด้านความรักก่อนนะคะ ก็จริงๆแล้วเป็นสัญลักษณ์ของความรักนิรันดร์ค่ะ หรือเครื่องหมาย Infinity นั่นเอง แล้วก็ถ้าเป็นในด้านของความโชคดีร่ำรวยก็คือ แหวน Infinity หรือเลข8นะคะ เลข 8 จะเป็นเลขมงคลของคนจีน ฉะนั้นเชื่อว่าเลขเนี้ยจะเป็นเลขแบบเฮงๆรวยๆทำมาค้าขายขึ้น โชคดีมีเงินทองไหลมาเทมานะคะ เรียบง่ายแล้วก็ความหมายดีด้วยค่ะ เหมาะกับการซื้อเป็นของขวัญให้ตัวเองหรือซื้อฝากเพื่อนฝากแฟนนะคะ วงล่างค่ะเป็นแบบเกลี้ยงเลยนะคะ ราคา 1,200 บาท แล้วก็วงกลาง 1,500 บาท แล้วก็วงบนสุดเลยนะคะ 1,900 บาทค่ะ ตัวเรือนผลิตจากเงินแท้ค่ะ แล้วก็ชุบด้วยโรเดียมค่ะ ส่วนเพชรที่ใช้ฝังเพชรสังเคราะห์ CZ Madduck นะคะ เรียบง่ายความหมายดีใส่ได้ทุกวัน สนใจสั่งซื้อ add ไลน์ได้เลยค่ะ @madduckjewels นะคะ คลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนฝากติดตาม วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ